สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียร์กะสิพาไปตามแนวทางเลขของอาจารย์พานทองเด้อค่ะอ่าหลายท่านพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโทรมาแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะว่าอ่าคือนั่นตามอาจารย์พานทองแท้ค่ะอ่า ภาคหลังนี่มาเพิ่นจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่างค่ะ แต่ว่า อ่าพี่น้องเพิ่นก็ยังสนใจเลขอ่า สามตัว ตัวเด่นนะค่ะท่านผู้ชม อ่าสามตัวต้องมีให้เห็นบน บ่หนึ่งตัวกับสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขติดบนไว้ไงค่ะท่านผู้ชม เลขติดบนค่ะสามตัวมาหนึ่งตัวค่ะ เพิ่นให้น้ำเชี่ยมาสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดล่าสุดนี่ศูนย์หนึ่งสองกับติดศูนย์กับศูนย์หกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้อง เพิ่นกะสนใจค่ะเพราะว่า บนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหมือนกับเลขอาจารย์ไพศาลเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขอาจารย์ไพศาลเพิ่นกะมี อ่า สองสูตร ค่ะ สูตรใดสูตรหนึ่งแต่ส้นกัน กะเท่ากับว่า มีสามตัวคือจังอาจารย์ พานทองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์พานทองกับสุดยอดคือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดแต่ว่าคือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้อาจารย์พานทองรุดค่ะ ก็ยังมีตัวเด่นที่ ให้พี่น้องเบิ่งประกอบกันไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่าก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์พานทองน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะอากาศดีดีค่ะฝนตกค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เป็นยังไงอยู่พุ่นฝนตกบ่
ตกหมู่บ้านโอ้หมู่ตกตกหมู่เศร้านี่มั้งเศร้าว่านนี่แหละ
อันเมื่อคืนนี้อาจารย์อยู่พี่ตกแต่ว่ากับบ่บ่แห้งแต่ว่าไฟดับค่ะอาจารย์
เออ เอออยู่นี่ก็อยู่นี่บ่ดับเด้อล่ะไฟ
อันอยู่บ้านนอกดับอาจารย์อัน ฝนตกดีว่าอาจารย์อันตกบ่แห้งตกงามๆให้อัน ให้ ต้นไม้มันซื่นค่ะ
เออถมทีแล้วเราบ่
แล้วแล้วค่ะอาจารย์
มันสิตกว่าใส่อีกบ่ล่ะ
ตกค่ะ
ฝนแล้ว
<laughs>
มันพังมันงานอีก
ค่ะ ยังว่าอยู่
ให้ ให้เขา ถมหนาๆจังหน่อย
ค่ะ เอาป่านนี้อาจารย์พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกะรอคอย เพิ่นอยากเห็นเลขกันเด่นบนสามตัวไหมคะอาจารย์
เอาบาทนี้
แต่ว่าจับคู่วิ่งบนล่างก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ค่ะ เอาค่ะอาจารย์ วิ่งบนตัวใดงวดนี่ค่ะ ให้เข้าแน่เด้อค่ะอาจารย์
วิ่งบนเก้า
อืมมาบ่คือหมู่เด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งบนเก้าจับคู่
เก้าหลักเก้าหลักสิบ
เก้าหลักสิบ หลักสิบค่ะ เอาอาจารย์จับคู่ค่ะ
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่ค่ะ
ครับ
หนึ่งเก้าสี่งามอยู่ดีค่ะ
ล่าง
หนึ่งเก้าสี่
ล่าง
ล่าง
วิ่ง สามหลักสิบ
สามหลักสิบ
สามหก
สามหกค่ะ
ครับ
เม็ดเดียวบ่อาจารย์
ครับผมแค่นั้นแหละ
บานี่โตพระเอกเพิ่นอยากรู้ดิอาจารย์ เลขติดบนสามตัวมาหนึ่งตัว
เก้าศูนย์หนึ่ง
เลขติดบน เก้าศูนย์หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งเก้ามาแน่นอน
หนึ่งกับเก้าค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว
ครับ ครับ
ค่ะ ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่สามที่เราให้น้ำเสียเนาะอาจารย์
ครับ ครับเอาเอาเอ่อ จำได้ว่างวดมันที่ออก ห้าหนึ่งเก้าอ่ะ
ห้าหนึ่งเก้าค่ะ
งวดมันที่ออกห้าหนึ่งเก้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วงวดนี้มัน งวดนี้มันจะออกหนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่โอ้ย สมพรปากในเถินอาจารย์
ครับแน่นอนแล้วครับ
โอ้หนึ่งเก้าสี่ค่ะ
ครับ
หนึ่งเก้าสี่
การันตีได้เลยงวดนี้
อันพี่น้อง เอฟ ซี ว่าบอกเพิ่นจับกูให้เขาแน่กระเป๋าแหงแล้วเพิ่นว่าค่ะ
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
เข่าเข่างวดนี้เข่าครับ
อาจารย์กระเป๋าแหงคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่เป็นตั้งแต่
ครับบ่เป็นบ่เป็นตั้งแต่เขา
แต่ เอฟซี
<laughs> ผมเหมือนกันน่ะ
ค่ะ เอาค่ะ
แกแห่งผมก็จับผมก็ซื้อไว้แล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
เอ่อ เก้าศูนย์หนึ่งนี่ พี่น้อง
เก้าศูนย์หนึ่ง
พี่น้องเพิ่นรอแม่อาจารย์เพิ่นมักค่ะ
เนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งแค่นั้นแหละ
ค่ะเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ต้องมีให้เห็นบนบ่ตัวใดกับตัวหนึ่งเนาะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะบ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง สามนี่ดังดังเนาะอาจารย์
สามดังอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นสามหกครับล่าง
โอ้สามดังต้องเป็นสามหก
ครับ
<laughs>
สามศูนย์มันจะเป็นไปไม่ได้ครับ
ค่ะ อื
เพราะ
ม
เก้ากับเก้ากับหนึ่งมันมาแล้วศูนย์มันสิมาอีกบ่ได้
ค่ะ
ครับ
งวดนี้จังได๋ก็แตกเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
ข้อจะเฮรถข้อจะโทรมาหารถ
อืมสาธุค่ะ เอาค่ะอาจารย์หวานน้ำเสียกะสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้นะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
ครับครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์หนึ่งค่ะต้องมีให้เห็น บนหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าศูนย์มันสิมาอีกอยู่บ่ค่ะ เก้ากับหนึ่งน้ำเชี่ยมักอยู่ค่ะ เก้ามันก็ไปซ่อนกันกับพี่ต้อยเนาะค่ะ เก้าก็ไปซ่อนกันกับพี่ต้อย ค่ะเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ กนารุ่นของอาจารย์อยู่ดีค่ะท่านผู้ชมสามตัวมาหนึ่งตัว ค่ะ เอา เพิ่นก็ให้วิ่งเก้าหลักสิบเนาะค่ะท่านผู้ชมจับคู่เม็ดเดียว หนึ่งเก้าสี่ค่ะหนึ่งเก้าสี่ เลขติดบนเก้าศูนย์หนึ่งต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวนี่คืองวดที่สามเด้อค่ะท่านผู้ชม อ่าเบิ่งประกอบกันไปเด้อค่ะ เป็นแต่เป็นไปได้บ่ค่ะ ล่างเพิ่นให้วิ่งสามหลักสิบจับคู่สามหกค่ะ สามหกโอ้สามดังคักเด้อค่ะท่านผู้ชม สามดังคัก ค่ะ อยากให้ติดเลขสามเนาะค่ะท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี กับน้ำเชียก็สิได้ถือสุคนค่ะ สิได้ถือกันทุกคน วิ่งสามจับคู่สามหกพี่น้องก็ว่าหกดับล่างค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ ค่อนข้างจะ มั่นใจแม่วินเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขดับ แต่ว่าเพิ่นก็มีหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขดับแม่วินงวดนี้เพิ่นให้ดับศูนย์กับหาล่างค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ตามให้แล้วเด้อค่ะตามให้แล้วเลขอาจารย์พานทองค่ะ เลขต้องติดบนค่ะพี่น้องเพิ่นอยากเห็นค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาทายอันต้นกิ่งคูนเป็นดอกให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนเพิ่นว่าวัดทายให้เบิ่งแน่น้ำเชี่ย คิดฮอดบ้านหลายเห็นดอกกิ่งคูนค่ะ เพิ่นอยู่เมืองนอกพุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชมกับผู้ใดอยู่กรุงเทพหมู่นั้นค่ะ ต้นกิ่งคูนแม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม เห็นที่ว่า ภาพบรรยากาศที่ สมัยเจ้าของอยู่บ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สิคิดคือน้ำเชียตอนอยู่กรุงเทพคือกันค่ะคิดฮอดบ้านนะคะเมื่อคืนฝนตกโอ้ยอากาศดีเย็นสบายค่ะท่านผู้ชม ค่ะสู้ๆกันเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียอยากให้พี่น้องถือทุกงวด ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ